บนโลกคุริลินสัมผัสพลังของโกคูที่ดูเหมือนจะไกลออกไป หมายเลข 18 สามารถสัมผัสสิ่งเดียวกันได้ และหวังว่าโกคูและ 17 จะไม่ไปเล่นที่ไหนสักแห่ง เพราะเธอบอกว่าทั้งคู่มีด้านที่ยังเป็นเด็กอยู่มาก บนยานอวกาศทั้งสองสามารถเอาชนะทหารได้ทั้งหมด แต่อีกสองคนปรากฏตัวขึ้น 17 บอกโกคูให้จัดการทีตัวเขาจะไปหาตัวหัวหน้า โกคูว่านั่นไม่ยุติธรรม เพราะหัวหน้าต้องเก่งที่สุด จึงเสนอให้เป่ายิงฉุบเพื่อตัดสินกัน แต่จู่ๆทหารก็โจมตีโกคู 17 จึงถือโอกาสนี้กระโดดหลบหนีไปเผชิญหน้ากับหัวหน้าในห้องหลักของยานอวกาศ หัวหน้านักล่าสัตว์ถาม 17 ว่ามาคนเดียวหรือ 17 ก็ตอบว่าก็ปกตินี้ แต่คราวนี้มีคู่หูมาด้วย หัวหน้านักล่าสัตว์เรียกนักสู้มาอีก2คน แต่ 17 ก็เอาชนะพวกมันได้อย่างง่ายดายและยังขู่ว่าให้หัวหน้านำสัตว์ที่ล่าไปคืนมา